สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ นายกรัฐมนตรีของไทยปัจจุบันมี สามสิบ คน มีใครอยู่พรรคอะไรกันบ้าง เราไปดูกันนะคะ หนึ่ง พญามโนปกรณ์นิติธาดา อิสระ สอง พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา คณะราษฎร สาม พลตรีหลวงพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.พิบูลสงคราม คณะราษฎร สี่ พันตรีควงอภัยวงศ์ คณะราษฎร ห้า นายทวีบุญยเกต คณะราษฎร หก หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช เสรีไทย เจ็ด นายปรีดีพนมยงค์ คณะราษฎร แปด พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ พรรคแนวรัฐธรรมนูญ เก้า นายพจน์สารสิน อิสระ สิบ จอมพลถนอมกิติขจร พรรคชาติสังคม สิบเอ็ด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ คณะปฏิวัติ สิบสอง นายสัญญาธรรมศักดิ์ อิสระ สิบสาม หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช พรรคกิจสังคม สิบสี่ นายธานินทร์ไกรวิเชียร อิสระ สิบห้า พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ อิสระ สิบหก พลเอกเปรมติณสูลานนท์ อิสระ สิบเจ็ด พลเอกชาติชายชุนหวัน พรรคชาติไทย สิบแปด นายอานันท์ปันยารชุน อิสระ สิบเก้า พลเอกสุจินดาคราประยูร อิสระ ยี่สิบ นายชวนหลีกภัย พรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบเอ็ด นายบรรหารศิลปอาชา พรรคชาติไทย ยี่สิบสอง พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ พรรคความหวังใหม่ ยี่สิบสาม นายทักษิณชินวัตร พรรคไทยรักไทย ยี่สิบสี่ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ อิสระ ยี่สิบห้า นายสมัครสุนทรเวช พรรคพลังประชาชน ยี่สิบหก นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ พรรคพลังประชาชน ยี่สิบเจ็ด นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบแปด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร พรรคเพื่อไทย ยี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คณะรักษาความสงบแห่งชาติ สามสิบ นายเศรษฐาทวีสิน พรรคเพื่อไทย